มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอ็นดูหนักมาก เลิฟรัก ร่วมเฟรมกับคนดัง คนแห่ถามว่าสูงเท่าไหร่ เอ็นดูค่ะหลังจากนางเอกสาวจากสังกัด GMMTV อย่างเลิฟ ภัทธานิชที่ได้ไปร่วมงานเปิดตัวน้ำหอมของกุชชี่จัดขึ้นที่ชั้น 5 The EmQuartier นะคะ โดยมีเซเลบริตี้ชื่อดัง เข้าร่วมงานมากมายโดยเฉพาะ brand ambassador อย่างใหม่ดาวิกา ที่มาร่วมเป็นตัวแทน จากนั้นยังมีเจเจ วิว เบญญาภา แล้วก็ปอป้อ ที่มาร่วมงานแล้วก็เพิ่มสีสันในครั้งนี้ด้วยค่ะ แต่เป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือนางเอกสาวเลิฟลักษณ์นะคะ ที่พอไปร่วมเฟรมกับคนดังคนอื่นๆ กลับกลายเป็นแมวน้อยตัวจิ๋วกว่าคนอื่นๆ จนถูกแซวว่าเธอกำลังยืนอยู่ในดงไททัน งานนี้คนถามหนักมากว่าเธอสูงเท่าไหร่ ซึ่งสาวเลิฟนั้นสูง 156 เซนติเมตรนะคะ แม้ว่าจะตัวเล็กแต่ว่าความสวยตะโกนสุดๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ